สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ เพื่อนๆทุกคนทุกท่านครับผมที่กำลังติดตามช่อง วิถีชีวิตคนหลังเขาอยู่ในขณะนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ 2566 ครับผม วันนี้ผมได้มีโอกาสได้มาทำบุญนะครับ มาทำบุญ ที่วัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว ที่ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรท่านเป็นประธานอยู่ในขณะนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับประชาชนใกล้ไกลครับผมกำลังทยอยเดินทางมาร่วมทำบุญนะครับ มาร่วมขอบุญกุศลนะครับ กับ พระองค์นะครับกับพระองค์ท่านนะครับผม ตอนนี้ก็รถก็กำลังทยอยเข้าไปนะครับเจ้าหน้าที่เขาก็ให้รถที่มีของนะครับ มีของหนักๆเช่นของเอาไปบริจาคให้คนด้านในนะครับ ส่วนรถใครที่ไม่มีของก็ให้จอดด้านนอกครับผม ก็ต้องเดินไกลหน่อยนะครับ ที่จริงด้านในก็มีที่จอดนะครับ มันจะเป็นสถานที่จอดรถกว้างมากเลยนะครับ แต่ว่ามันเต็มหมดแล้วครับผมไม่มีที่จอดแล้วนะครับ คนเยอะมากนะครับผม เนี่ยครับผม เราก็กำลังเดินทางเข้าไปนะครับจากนี้ไปก็อาจจะเดินไกลนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับผมเพราะว่าเรามาทำบุญเนาะ เดินเข้าไปครับผม ตามผมมาได้เลยครับ ไปครับผม จริงๆแล้วแต่ก่อนหน้านั้นตรงนี้จะไม่ใช่วัดนะครับ เป็นแค่ศูนย์ปฏิบัติธรรมดอยเวียงแก้วนะครับผมที่ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรท่านบาบุกเบิกทำตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ก็ได้ใบประกาศนียบัตรมาแล้วนะครับ ผมก็ตอนนี้ก็เป็นวัดเรียบร้อยแล้วนะครับ วัดพระธาตุเวียงแก้วนี่ก็เป็นวัดของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรอีกวัดหนึ่งนะครับผม แต่ท่านไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นท่านจำพรรษาอยู่ที่นี่ครับ แต่ตอนนี้ท่านไม่ได้จำพรรษาอยู่ที่นี่แล้วนะครับ ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุดอนเรือง อำเภอเมืองพงจังหวัดท่าขี้เหล็กนะครับผม เมื่อ 2-3 วันที่แล้วก็เป็นงานวันเกิดของท่านนะครับ ประชาชน คณะศรัทธาที่อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ที่อยู่ฝั่งพม่าครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่าเป็นชนชาติไทยใหญ่ไทยลื้อไทยเขินนะครับ ก็มาเยอะมากเลยครับ แต่ผมไม่ได้ข้ามไปนะครับ เพราะว่าด่านปิดอยู่นะครับผมฝั่งเราข้ามไปไม่ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็งานวันเกิดของพระองค์ท่านผ่านพ้นไปแล้ว แล้วก็หลังจากนั้นก็ทางคณะศรัทธา ผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ฝั่งไทยนะครับ เข้าไปนิมนต์พระองค์มาที่นี่นะครับผมมายกช่อฟ้าวิหาร วัดพระธาตุเวียงแก้ว วัดของพระองค์ท่านที่เคยบุกเบิกสร้างมาก่อนนะครับ ตอนนี้ท่านก็มาที่นี่แล้วนะครับ ไปครับผมเราเข้าไปกราบนมัสการพร้อมๆกันนะครับ พระครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโร ท่านเป็นใครมาจากไหนทำไมคนนับถือเยอะแยะจังเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ท่านบางคนก็อาจจะไม่รู้จักนะครับในประเทศไทยนะฮะ ส่วนบางคนก็รู้แล้วนะครับผม จริงๆประวัติของท่านนะครับผมเคยอ่านนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผม ครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรนี้ท่านเป็นพระนักปฏิบัติธรรมนะครับ ท่านเป็นพระอรหันต์ครับเป็นพระนักปฏิบัติธรรมครับผม ปฏิบัติเคร่งครัดมากเลยครับท่านมีลูกศิษย์ลูกหาทั่วประเทศเลยครับไม่ว่าจะเป็นประเทศ เนปาลครับแล้วก็ปูตานครับประเทศลาวประเทศพม่าสิงคโปร์มาเลครับแล้วก็ประเทศจีนครับแล้วก็ไทยครับผม เยอะแยะหมดเลยนะครับนับไม่ถ้วนเลยครับ ที่เป็นลูกศิษย์ลูกหาของพระองค์นะครับพระองค์ท่านปฏิบัติธรรมเคร่งครัดมากครับผมท่านเป็นพระอรหันต์วาจาศักดิ์สิทธิ์นะครับ ข้าราชการ ชั้นผู้ใหญ่ต่างๆนะครับผมจะเข้ามาหาพระองค์ท่านนะครับจะเข้ามาขอพร จากพระองค์ท่านอยู่เสมอๆครับ พระองค์ท่านเก่งมากเลยนะครับเก่งทุกภาษานะครับท่านไม่ได้เรียนนะแต่ท่านเรียนรู้เองนะครับแต่ท่านรู้เองไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนภาษาพม่าภาษาเนปาลอินเดียนะครับภาษาอังกฤษภาษาลาวนะครับ คือทุกภาษาที่เข้ามาหาพระองค์ท่านนะครับท่านสามารถคุยรู้เรื่องหมดเลยนะครับท่านสามารถพูดได้เทศนาได้นะครับท่านจะไปประเทศไหนประเทศอะไรหรือว่าญาติโยมมาจากประเทศไหนเข้ามาหาพระองค์ท่านท่านก็สามารถคุยกับ คนที่เข้ามาหาท่านได้ทุกคนครับผม เก่งมากนะครับสุดยอดมากนะครับเมื่อกี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าตอนนี้ท่านครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรท่านอยู่ในวิหารนะครับแต่ ไม่ให้คนประชาชนคนธรรมดาอย่างเช่นเราเข้าไปนะครับข้างในนั้นจะเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับผมกำลังทำพิธีนะครับ ไหว้พระสวดมนต์อยู่ด้านในนะครับหลังจากนั้นพระองค์ท่านก็จะออกมานะครับจะออกมาเทศนาธรรม ให้แก่ประชาชนผู้มาร่วมทำบุญกับท่านนะครับท่านจะออกมานั่งตรงหอคอยตรงหน้าวิหารนะครับตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราไหว้พระก่อนนะครับผมไหว้อยู่ด้านนอกนี้ก็ได้นะครับด้านนอกนี้ก็เขาจะจัดเป็นซุ้มนะครับเป็นซุ้มแล้วก็ จัดเป็นพานดอกไม้ตั้งไว้นะครับตรงหน้าหอคอยที่
นมัสการ พระครูบาบุญชุ่ม
พระองค์จะออกมาเทศนาธรรมนะครับ
ญาณสังวโร
ไหว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วหลังจากนั้นก็รอคอยอยู่ด้านนอกนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งพระองค์ก็จะออกมาเทศนาธรรมให้แก่ญาติโยม
อรัญญวาสีภิกขุ ที่เคารพอย่างสูง พระครูพิสารธรรมาภรณ์ เจ้าคณะอำเภอเชียงแสน
ผู้ที่มาร่วมทำบุญนะครับ
ประธานสงฆ์ที่เคารพ บัดนี้ ได้เวลาประกอบพิธีแล้ว ลำดับแรก ขอเรียนเชิญรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย
พระธรรมานุภาเวนะช่วยกันสวดอ่ะพระโคโลกนิมนต์นั่งนี่ก็นิมนต์นำวัดแต่ช่วยสวดได้หน่อย หลังหลักกันดู ตัดไปเลย สัพพสังฆานุภาเวนะสัตตโส ติภวันตุโน อิมังตานะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หลังจากรอสักพัก
ถวายแด่พระครูบาบุญชุ่มญาณสังวโรอรัญญวาสีภิกขุ
ใหญ่ๆนะครับพระองค์ท่านก็ออกมานะครับ แต่ว่าพระองค์ท่านไม่ได้ขึ้นไปเทศนาธรรมนะครับท่านจะไปกิจนิมนต์ที่วัด
คุณพลตำรวจเอกดรมนตรียิ้มแย้มประธานมูลนิธิดอยเวียงแก้วคุณพัชรพรยิ้มแย้ม
แห่งหนึ่งที่จังหวัดพะเยานะครับผม ท่านจะกลับมาในช่วงเย็นนะครับท่านจะมาเทศนาธรรมให้แก่ญาติโยมผู้ที่มารอฟังธรรมจากพระองค์ท่านนะครับ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้ตรวจราชการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ท่านนายอำเภอแม่สายท่านหัวหน้าส่วนราชการที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับ
ตอนนี้ท่านกำลังลงมาที่รถของท่านนะครับ ท่านกำลังจะออกไปนะครับผม
ขอทุกท่านมีส่วนร่วมในบุญกุศล ขออนุโมทนากับท่านผู้บัญชาการตำรวจทหารบกที่ 37 พลตรีประภัสพบสุวรรณและภริยา
ตอนนี้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็กำลังมาส่งพระองค์นะครับ แล้วก็จะตามพระองค์ท่าน จะไปที่จังหวัดพะเยาด้วยนะครับ
ในคณะ ขอบพระคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับพิธีในช่วงเช้านี้พิธีอัญเชิญพระไตรพระราชทานถวายพระครูบาเจ้า
พระครูบาบุญชุ่มท่านจะ อยู่ที่นี่ไปสักพักหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ท่านไปกิจนิมนต์ก่อนนะครับ
พิธีมอบถวายหนังสือสำคัญหนังสืออนุญาต
ท่านจะกลับมาในช่วงเย็นๆครับ หลังจากนั้นก็จะมาเทศนาธรรมให้แก่ญาติโยมผู้ที่มารอฟังธรรมนะครับ
และพิธีบรรจุหัวใจ พระพุทธเมตตามหาจักรพรรดิรัตนบุรีศรีเชียงแสน
ไปแล้วครับ พระองค์ท่านกำลังเดินทางไปพะเยาครับผม เนี่ยครับ พระองค์นั่งอยู่บนรถนะครับ สาธุสาธุอนุโมทนาครับผม เดี๋ยวรอช่วงเย็นๆก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมานั่งฟังธรรมกันนะครับ ตอนนี้ก็ประชาชนที่มานั่งรอชมพระองค์ท่านนะครับ ก็กำลังทยอยกัน ไปโรงทานครับ ไปทานข้าวนะครับ ส่วนเราก็ ขึ้นไปบนวัดพระธาตุก่อนนะครับ ไปบนพระใหญ่ก่อนครับ ผมไปทำบุญที่โน่นก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ค่อยไปโรงทานนะครับ โรงทานที่นี่ใหญ่มากนะครับ ผม จะไม่มีเนื้อไม่มีปลานะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์ต่างๆนะครับ มีแต่อาหารเจนะครับ ใครที่มางานท่านนะครับ ทุกท่านก็ย่อมรู้ดีนะครับ ท่านจะปฏิบัติเคร่งครัดตามหลักพุทธศาสนามากนะครับ ท่านจะไม่ให้ใคร กินเนื้อสัตว์กินอะไรในงานนะครับ ท่านจะสั่งห้ามไว้เลยครับผม คนเยอะมากครับ คนเยอะจริงๆครับผม แน่นมากเลยนะครับ ถึงแล้วครับผมถึงทางขึ้นไปหาพระองค์ใหญ่แล้วนะครับ ข้างบนก็จะเป็นพระพุทธรูป ปางแสดงธรรมนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปกันครับผม ขึ้นไปกราบขอพรข้างบนนะครับ ไปครับ ครับมาถึงข้างบนแล้วนะครับผมอ๋อข้างบนนี้จะเป็นปางสมาธินะครับ เมื่อกี้พูดผิดนะครับผม ขออภัยด้วยนะครับ พูดผิดครับ เนี่ยสวยมากนะครับ พระคันธาระองค์ปฐมครับ สวยงามจริงๆครับผม ตรงนี้ก็เป็นหอแสดงธรรมของครูบาบุญชุ่ม ญาณสังวโรอีกหอหนึ่งนะครับ หลังจากไหว้พระเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ได้ลงมาด้านล่างครับ ผมจะไปลงทานนะครับ ไปทานข้าวก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าจะรอ พระองค์ท่านกลับมาไหมนะครับ ว่าจะรอถึงช่วงเย็นไหมนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็หิวแล้วนะครับผมไปทานข้าวก่อนนะครับแล้วหลังจากทานข้าวแล้วก็ไปเดินเล่นในงานสักพักหนึ่งนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะรอพระองค์ท่านกลับมาไหมนะครับหรือไม่ก็อาจจะไปเที่ยวที่อื่นต่อแล้วค่อยกลับมา ที่นี่อีกครั้งหนึ่งไหมนะครับ หรือไม่ก็อาจจะกลับบ้านก่อนแล้วช่วงเย็นๆค่อยกลับมาไหมอะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าวัดกับที่บ้านก็ ห่างกันไม่ไกลมากนะครับผมประมาณ10 กิโลเมตรนะครับไปแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับแต่อาจจะมาลำบากนิดนึงนะครับ เพราะว่า คน เยอะมากนะครับคนที่มาทำบุญเยอะมากนะครับผมแล้วก็อาจจะมีการจราจรติดขัดนะครับเป็นระยะระยะนะครับ เนี่ยครับผมรถเยอะมากเลยนะครับผมเต็มลานจอดรถเลยนะครับ สุดยอดมากนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม ไปครับไปทานข้าวพร้อมๆกันนะครับ หลังจากทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ได้ปรึกษากันว่าเราจะกลับบ้านก่อนนะครับ เราจะกลับมาฟังธรรม จากพระองค์ท่านอีกครั้งในช่วงเย็นๆนะครับเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้เดี๋ยวจะถ่าย คลิปให้ท่านชมอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบพระคุณมากนะครับที่เข้ามาชมนะครับผมขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ